ตอนที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง ในขณะที่ราชาโกลาหลลงมือนั้นกลิ่นอายพลังของจักรพรรดิจางๆก็ได้ปกคลุมพื้นที่โดยรอบเอาไว้อย่างสมบูรณ์ราวกับทุกอย่างถูกผนึกเอาไว้ในขณะที่หลินเทียนและคนอื่นๆไม่สามารถขยับตัวได้เลยแม้แต่น้อยทำได้เพียงแค่เฝ้ามองลำแสงสังหารที่กำลังพุ่งตรงเข้ามา ไอ้เฒ่าที่มีชีวิตอยู่มาอย่างยาวนานหลายหมื่นปีแต่กลับลงมือต่อรุ่นเยาว์ที่ไร้ทางสู้ช่างไร้ยางอายจริงๆเสียงด่าทอพลันดังขึ้นพร้อมกับคลื่นแสงสังหารที่ราชาโกลาหลสังเวยออกมาได้ถูกลบหายไปพร้อมกับฝ่ามือขนาดใหญ่ที่คว้าจับเข้าใส่เสี่ยวไทซูก็สลายหายไปเช่นเดียวกันในขณะที่ปรากฏชายชราชุดคลุมสีเทาปรากฏขึ้นตรงหน้าของหลินเทียนและคนอื่นๆพร้อมกับสายตาที่ดูเหยียดหยามขณะจ้องมองออกไปทางราชาโกลาหล และนั่นก็ส่งผลให้หลินเทียนรู้สึกโล่งใจอย่างมากในเวลานี้ ตาเฒ่าในที่สุดเจ้าก็มาแล้วชายชราชุดคลุมสีเทาผู้นี้ไม่ใช่ใครอื่นนอกเสียจากขอทานเฒ่า ในเวลาเดียวกันเสือขาวและคนอื่นๆต่างก็รู้จักขอทานเฒ่าเช่นเดียวกันในขณะที่พวกเขาได้แต่แสดงท่าทีโล่งใจออกมาเพราะถึงอย่างไรพวกเขาก็รู้ซึ้งถึงความแข็งแกร่งของขอทานเฒ่าว่ามันไม่ได้อ่อนแอไปกว่าราชาโกลาหลเลยและแน่นอนว่าหลังจากที่ขอทานเฒ่าปรากฏตัวณที่แห่งนี้มันก็ทำให้พวกเขาไม่ต้องเกรงกลัวต่อราชาโกลาหลอีกต่อไป และภายใต้เหตุการณ์นี้มันก็ทำให้โอรสสวรรค์อีกห้าคนที่เหลือหลีตามมาออกไปยังขอทานเฒ่าเช่นเดียวกันเพราะพวกเขาเคยเห็นคนผู้นี้ปะมือกับราชาของพวกเขาแล้วแถมพลังต่อสู้ของอีกฝ่ายก็ไม่ได้อ่อนแอไปกว่าราชาของพวกเขาเลย นี่ตาเฒ่าเจ้าสามารถหลุดพ้นออกมาจากพันธนาการนั้นได้เร็วจริงๆราชาโกลาหลได้มองออกไปทางขอทานเฒ่าในขณะที่กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงอันเย็นชา ขอทานเฒ่าได้กัดฟันพร้อมกับชี้ออกไปทางราชาโกลาหลในขณะที่กล่าวสาปแช่งออกมาแม้แต่หมื่นดินแดนแห่งความว่างเปล่าชายชราผู้นี้ยังสามารถออกมาได้อย่างปลอดภัย มันนานแค่ไหนกันนะที่เจ้าจองจำข้าอยู่ในคุกแห่งนั้น เมื่อได้ฟังคำพูดเหล่านี้หลินเทียนก็สามารถเข้าใจได้ในทันทีถึงเรื่องราวที่คนทั้งสองกำลังสนทนากันเพราะก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าพวกขอทานเฒ่าและราชาโกลาหลจะทำการต่อสู้กันอยู่ที่เขตรอบนอกและดูเหมือนว่าขอทานเฒ่าจะถูกกับดักของราชาโกลาหลเข้าและในเวลานั้นราชาโกลาหลจึงได้ฉวยโอกาสเร่งความเร็วพุ่งตรงเข้ามายังที่แห่งนี้ก่อนที่ขอทานเฒ่าจะสามารถหลุดพ้นจากกับดักนั้นและตามหลังราชาโกลาหลเข้ามาไม่ว่าเจ้าจะใช้เวลานานเท่าใดกว่าจะหลุดออกมาจากที่แห่งนั้นได้แต่ถึงกระนั้นมันก็สามารถบ่งบอกได้ว่าข้าเหนือกว่าเจ้าราชาโกลาหลได้กล่าวออกมาอย่างไม่แยแส มันไม่ดีเลยที่เจ้าจะพูดออกมาเช่นนั้น เพราะข้าไม่พอใจในรูปลักษณ์อันน่าเกลียดของเจ้า และข้าจะบุกไปหาเจ้าอีกครั้ง ขอทานเฒ่าได้กล่าวขึ้น นั่นจึงทำให้สีหน้าของราชาโกลาหล พลันมืดมนลง พร้อมกับสีหน้าที่ดูน่าเกลียดเล็กน้อย ในขณะที่สายตาอันเย็นชาได้จับจ้องไปยังขอทานเฒ่า เพราะในเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าขอทานเฒ่าจะฉวยโอกาสในตอนที่ราชาโกลาหลไม่อยู่ บุกเข้าไปยังที่พักของอีกฝ่าย และปล้นชิงสมบัติล้ำค่าส่วนใหญ่ของอีกฝ่ายที่สะสมมานานหลายปี และในตอนนี้ขอทานเฒ่ายังได้นำเรื่องนี้ขึ้นมาพูดอีกครั้ง มันจึงไม่ต่างจากการที่ขอทานเฒ่าไปสะกิดเปิดแผลเก่าของอีกฝ่ายอีกครั้ง จากสีหน้าที่ดูโกรธแค้นของเจ้า แต่กลับไม่สามารถทำอะไรข้าได้ มันทำให้ข้าพึงพอใจอย่างยิ่ง ในขณะที่ท่าทีของขอทานเฒ่าที่แสดงออกมาในตอนนี้ ไม่ได้มีท่าทางเหมือนกับจักรพรรดิผู้สูงส่งเลยแม้แต่น้อย ในขณะที่สีหน้าของราชาโกลาหล ยิ่งน่าเกลียดมากยิ่งขึ้น ไอ้เฒ่า น้ำเสียงอันเย็นชาพลันดังขึ้น หลังจากที่คำพูดของเขาจบลง ฝ่ามือขนาดใหญ่ก็ได้คว้าจับเข้าใส่ขอทานเฒ่า พร้อมกับคลื่นพลังโกลาหลอันน่าสะพรึงกลัว นี่ไอ้เฒ่า เจ้าคิดว่าข้ากลัวเจ้าอย่างนั้นหรือ ในขณะที่ขอทานเฒ่าได้ตบฝ่ามือออกไปตรงๆ จึงทำให้พื้นที่ภายในถนนโบราณแห่งนี้เกิดการสั่นไหวอย่างรุนแรง ในขณะที่ตัวตนระดับจักรพรรดิทั้งสองปะทะเข้าใส่กัน มันก็ทำให้เกิดคลื่นพลังอันน่าสะพรึงกลัว แผ่กระจายออกไปโดยรอบ ก่อนจะบดขยี้ทุกสรรพสิ่ง เจ้าหนู ข้าจะสกัดไอ้เฒ่านี้ให้ เจ้าและสหายของเจ้ารีบไปที่ส่วนลึกของสถานที่แห่งนี้ และพยายามทำอย่างเต็มที่ เพื่อที่จะได้รับเมล็ดพันธุ์แห่งโลกนั้นมา หากว่าเจ้าไม่สามารถครอบครองมันได้ ก็พยายามทำทุกวิถีทาง ไม่ให้ไอ้พวกนี้นำมันไปได้เช่นเดียวกัน ขอทานเฒ่าได้หันไปกล่าวกับหลินเทียน ซึ่งนั่นก็ส่งผลให้ท่าทีของหลินเทียนเปลี่ยนไปเล็กน้อย ก่อนที่เขาจะพยักหน้ารับ เพราะถึงอย่างไร นี่ก็เป็นสิ่งที่เขาต้องการจะทำอยู่แล้ว ก่อนที่เขาจะหันไปหาคนอื่นๆ พร้อมกับรีบพุ่งตรงไปยังส่วนลึกของสถานที่แห่งนี้อย่างรวดเร็ว เพราะถึงอย่างไรขอทานเฒ่าก็ไม่ได้อ่อนแอไปกว่าราชาโกลาหล ก่อนที่สายตาของราชาโกลาหลจะเปลี่ยนไปกลายเป็นเย็นชา พร้อมกับยกมือขึ้น แล้วส่งลำแสงสังหารอันทรงพลัง พุ่งตรงเข้าใส่หลินเทียนและคนอื่นๆ นี่ไอ้เฒ่า คู่มือของเจ้าอยู่นี่ ขอทานเฒ่าได้กล่าวขึ้น ก่อนที่ขอทานเฒ่าจะบดขยี้การโจมตีอันทรงพลังดังกล่าว ในขณะที่สายตาอันเย็นชาของราชาโกลาหลได้จ้องมองออกไปทางโอรสสวรรค์ทั้งห้าคนที่เหลือ ได้โปรดวางใจท่านราชา พวกข้าจะสามารถจัดการเรื่องเมล็ดพันธุ์แห่งโลกได้อย่างแน่นอน เพราะพวกเขาเข้าใจดีถึงสายตาอันเย็นชาของราชาโกลาหล ว่าอีกฝ่ายหมายถึงอะไร ในขณะที่พวกเขาทั้งห้าคนต่างก็พากันพุ่งตรงออกไป เพื่อหมายจะไล่ตามพวกหลินเทียน เพราะถึงอย่างไรในตอนนี้ข่ายอาคมสังหารระดับจักรพรรดิเทพที่อยู่ในพื้นที่แห่งนี้ก็ถูกทำลายล้างไปหมดด้วยฝีมือของราชาโกลาหลแล้ว นั่นจึงทำให้พวกเขาไม่จำเป็นต้องสนใจเกี่ยวกับภัยคุกคามที่เกิดขึ้นจากข่ายอาคมนั้นอีกต่อไป ซึ่งในเวลาเดียวกันขอฐานเฒ่าก็ได้แต่จ้องมองออกไปยังคนทั้งห้าที่กำลังพุ่งตามหลังหลินเทียนไปโดยไม่ได้หยุดยั้งอีกฝ่ายเพราะหากเขาคิดจะลงมือราชาโกลาหลก็คงต้องลงมืออย่างแน่นอนนี่เจ้าเฒ่าเจ้าไม่กลัวรุ่นเยาว์ทั้งห้าของเจ้าจะถูกฝังอยู่ในที่แห่งนี้อย่างนั้นหรือขอทานเฒ่าได้กล่าวขึ้นพร้อมกับคลื่นพลังขนาดใหญ่ที่ปลดปล่อยออกมาก่อนจะตบฝ่ามือขนาดใหญ่เข้าใส่ราชาโกลาหล ถึงอย่างไรเมล็ดพันธุ์แห่งโลกมันก็ต้องเป็นของเผ่าพันธุ์ข้าน้ำเสียงอันเย็นชาของราชาโกลาหลได้ดังขึ้นพร้อมกับคลื่นพลังงานขนาดใหญ่ที่กดทับเข้าใส่ขอฐานเฒ่าและเมื่อคลื่นพลังโกลาหลขนาดใหญ่ได้พุ่งสูงขึ้นมันก็ทำให้พื้นที่โดยรอบเกิดการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงราวกับว่าทุกสรรพสิ่งกำลังจะพังทลายลงหลังจากที่คลื่นพลังทั้งสองปะทะกันมันก็ทำให้พื้นที่ภายในโลกแห่งนี้เกิดความปั่นป่วนครั้งใหญ่ศิษย์คนที่สองของราชามนุษย์ก็มีกายโกลาหลเช่นเดียวกันซึ่งเขาอ่อนแอกว่าเจ้ามากในตอนแรกแต่ตอนนี้ข้าเกรงว่าเขาคงจะไม่ต่างกับเจ้ามากนักซึ่งข้าตั้งตารอวันที่เจ้าตัวน้อยนั่นจะได้พบเจอกับเจ้าจริงๆจากนั้นพลังโกลาหลที่เจ้าภูมิใจนักใจหนามันจะต้องถูกบดขยี้ลงอย่างแน่นอนขอฐานเฒ่าได้กล่าวขึ้นในขณะที่สายตาอันเย็นชาของราชาโกลาหลได้จ้องมองออกไปข้าสามารถกำราบเขาได้ในตอนนั้นและตอนนี้มันก็ยังคงจะเป็นเช่นเดิมราชาโกลาหลได้กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่จริงจังพร้อมกับคลื่นพลังที่พุ่งสูงขึ้นเจ้าคิดว่าเจ้าสามารถทำเช่นนั้นได้จริงๆอย่างนั้นหรือขอฐานเฒ่าได้กล่าวออกมาอย่างดูถูกนั่นจึงส่งผลให้เกิดคลื่นพลังทำลายล้างอันน่าสะพรึงกลัวจากการปะทะกันของทั้งสองปกคลุมออกไปทั่วพื้นที่ก่อนจะทำให้ทุกสิ่งที่อยู่โดยรอบสูญเสียรูปลักษณ์เดิมของมันไป ตัดฉากในขณะที่หลินเทียนและคนอื่นๆต่างก็พุ่งออกไปอย่างรวดเร็วเพื่อหมายจะพุ่งตรงไปยังส่วนลึกของสถานที่แห่งนี้ให้เร็วที่สุด เมื่อพูดถึงเรื่องนั้นขึ้นมาแล้วข้าก็ลืมถามไปว่าในตอนนั้นเขาได้รับคริสตัลคำสั่งหลังจากปะทะกับราชาโกลาหลหรือไม่เสือขาวได้กล่าวขึ้น เรื่องนี้มันไม่สำคัญแล้วไม่ต้องไปสนใจมันหลินเทียนได้กล่าวขึ้นขณะจ้องมองออกไปยังส่วนลึกของสถานที่แห่งนี้เพราะเรื่องที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือเมล็ดพันธุ์แห่งโลกพวกเราต้องครอบครองมันให้ได้ หลังจากที่เขากล่าวจบประกายแสงสีทองที่อยู่รอบกายของเขาก็ได้ถูกปลดปล่อยออกมาก่อนที่มันจะแผ่เข้าปกคลุมคนอื่นๆก่อนจะพาพวกเขาพุ่งตรงออกไปอย่างรวดเร็วแต่ในเวลานี้เองปรากฏเสียงดาบคำรามอันทรงพลังได้พุ่งออกมาอย่างรุนแรงซึ่งในตอนนี้ที่ด้านหลังได้มีชายห้าคนปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับกลิ่นอายสังหารอันทรงพลังซึ่งอีกฝ่ายก็ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากโอรสสวรรค์ของเผ่าตระกูลเคออสไอ้เจ้าสุนัขห้าตัวนี่มันจระเข้เบญจธาตุได้ตะกาสาปแช่งออกมาพร้อมกับสีหน้าที่ดูเปลี่ยนเป็นจริงจังเล็กน้อยเพราะถึงอย่างไรคนทั้งห้าก็ล้วนแล้วแต่เป็นตัวตนที่ทรงพลังถึงแม้ว่าอีกฝ่ายจะยังได้รับบาดเจ็บสาหัสจากข่ายอาคมสังหารที่หลินเทียนเรียกใช้ก็ตามที พวกเจ้าทุกคนจะต้องตาย น้ำเสียงอันเย็นชาพลันดังขึ้นจากทางด้านหลัง ต่างก็จ้องมองออกไปด้วยสายตาอันเย็นชา ซึ่งผสานไปด้วยจิตสังหารอันทรงพลัง ในขณะที่หลินเทียนได้แต่ขมวดคิ้วเล็กน้อย เพราะข่ายอาคมสังหารก่อนหน้านี้ มันได้ถูกทำลายโดยราชาโกลาหล ซึ่งนั่นจึงทำให้เขาไม่สามารถเรียกใช้พวกมันได้อีก มิหนำซ้ำยังถูกโอรสสวรรค์ทั้งห้าไล่ล่าอย่างเอาเป็นเอาตาย แถมคนเหล่านี้ยังสามารถสังหารตัวตนระดับราชาเทพขั้นต้นได้อย่างสบายๆ นี่มันจึงกลายเป็นปัญหาใหญ่สำหรับเขาในตอนนี้